ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่ 4 แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ LINE แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
自らの道は自らが決める。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวของ Hoshiguma นะครับตำรวจสาวแห่งนครหลงเหมินนะครับคนนี้เนี่ยค่อนข้างมีความน่าสนใจหลายด้านนะจริงๆประวัติก็น่าสนใจนะสักวันอาจจะได้พูดใหม่อีกสักรอบนะครับเพราะว่าเคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งแล้วตอนเรื่องของเฉินนะครับความน่าสนใจของ Hoshiguma ที่พี่สนใจมากๆเลยนะก็คือเป็นเผ่ายักษ์ไงเป็นโอนินะครับถ้าค้นคว้าเข้าไปลึกๆเนี่ยคงจะได้คุยกันเรื่องผีสางจีนผีสางญี่ปุ่นนะครับก็เป็นเรื่องที่พี่สนใจมากเรื่องหนึ่งนะฮะก็อยากจะคุย <laughs> เดี๋ยวหาโอกาสนะครับ Hoshiguma เป็นโอเปอเรเตอร์6ดาวนะครับสาย Defender วันนี้คงจะไม่ยาวเพราะว่าไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับเป็นคนแบบเก่งแบบตรงๆเลยนะ เหมือนกับนิสัยน้องก็เหมือนกันนะก็เป็นคนตรงๆนะครับแล้วก็ขี้เมาด้วยนี่ก็ <laughs> แอบชอบ <laughs> ขอเริ่มจาก tier ก่อนแล้วกันนะครับ Hoshiguma เนี่ยในหลายๆสำนักเขาให้เป็น tier 1นะแต่ก็มีบางสำนักให้เป็น tier 0เหมือนกันนะครับหมายความว่าความเก่งของน้องเนี่ยมันคงจะเลยระดับ tier 1ไปได้อีกเหมือนกันนะครับ ถ้าสรุปแบบสั้นๆได้ใจความของโฮชินะครับก็เป็น Defender สายที่แบบแข็งแรงทนทานมากแล้วก็มีความสามารถด้านการโจมตีด้วยนะครับคือสามารถย่อยศัตรูจำนวนมากๆได้ในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองมาดูที่เทียบตัวละครสายเดียวกันนะครับสายเดียวกันในที่นี้คือถือว่าเป็น Defender แล้วกันนะ Defender ที่เป็นสายโจมตีมีไม่มากนะครับอย่างโฮชิเนี่ยอย่างดูนาก็ใช่แต่ดูนานะเป็นสาย Art Damage นะครับอย่างวอลแคนก็ถือว่าเป็นสายโจมตีเหมือนกันนะแต่ว่าจัดเป็นอีกประเภทหนึ่งอ่ะที่เป็น Defender ที่ heal ให้แบบตรงๆไม่ได้นะครับแต่ว่าวอลแคนเนี่ยเน้นไปทาง Attack เลยนะคือมันหลุดจาก Defender ปกติไปเลยอ่ะตัวนั้นนะครับ และอนาคตก็จะมีเหนียนมา เหนียนเนี่ยก็จะเป็น Defender สายโจมตีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเน้นไปทาง Art Damage นะครับ ดังนั้นตัวที่เป็นการโจมตีแบบกายภาพเนี่ย นอกจากโฮชิแล้วเนี่ย คงเอาไปเทียบกับวอลแคนได้ประมาณนั้น แต่วอลแคนนี่ตีได้ทีละ 2 เป้านะครับ และเมื่อเทียบตัวละครแล้วเนี่ย มันจะต้องมีจุดที่ต้องเทียบกับ 2 ตัวนี้ตลอดนะครับ ก็คือ Hoshiguma กับซาเลีย พี่สรุปให้ตรงนี้เลยนะว่าไม่ต้องเทียบกันนะครับ ควรมีทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเป็นคนละทาง ซาเลียเป็นสาย healer แล้วก็ Hoshiguma เป็นสาย damage เป็นสาย DPS นะครับ คือสุดยอดกันไปคนละทางนะ แต่ถ้าถามว่าใครอึดกว่ากัน ซาเลียต้องอึดกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามัน heal ตัวเองได้ไม่มีวันตาย แต่ถ้า Hoshiguma มันมี heal ให้ มีคนอื่น heal ให้ ก็ถึกกว่า และการโจมตีก็ถือเป็นการป้องกันตัวเองที่ดีด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าศัตรูมันถูกย่อยไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องโดน damage แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าซาเลียเนี่ย ถ้าไม่มีคนตีให้นะ กองแน่นอนแล้วก็หลุดด้วยนะครับ มาเริ่มรีวิว Hoshiguma กันดีกว่านะครับ HP 3,850 ก็เกือบจะ top แล้วนะครับ แล้วก็พลังโจมตี 430 เนี่ย บวกได้จากค่า Trust อีก 60 กลายเป็น 490 จริงๆ ถือว่า Attack น้อยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ skill แล้วเนี่ย มันจะ buff ตรงนี้ขึ้นมาอีกเยอะเลย แต่ว่าถ้าเกราะหนาจริงๆ ก็ไม่เข้านะครับ ค่า Defense จัดว่าสวยนะครับ 723 บวกจาก Trust และ Potential กลายเป็น 813 นะครับ ค่าลงสนามลดไม่ได้แล้วนะครับ คือลงสนามอีกรอบเนี่ยใช้ 70 วินาทีนะครับ ค่าลงสนามใช้ 23 ลบได้จากค่า potential เหลือ 21 ก็ปกตินะครับ บล็อกได้ 3 ตัว attack speed 1.2 นะครับ การโจมตีปกติก็เป็นการโจมตีปกตินั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ วิธีการหา Hoshiguma หาได้จากหลายช่องทางนะครับ มีในระบบ Recruit ด้วยนะ เราจะต้องเลือกเป็น Top Operator นะครับ พวก Defense Defense ถ้าจะเจาะจงไปถึงโฮชิก็จริงก็คือ DPS นะครับ กาชา Starter ก็มีนะครับ ถ้าได้โฮชิมาช่วงต้นเกมนี่ก็ถือว่าสบายไหม ไม่สบาย เพราะว่ากว่าจะเก่งต้องขึ้น Elite 2 นะครับ <laughs> สกิลอัตลักษณ์นะครับบล็อกได้ 3 ตัวละครปกตินะครับสกิล Talent สกิลแรกเนี่ยได้มาตอน Elite 1 นะครับ มีโอกาส 12%กันความเสียหายหรือว่าไม่รับความเสียหายนั่นเองนะครับ อันนี้ยืนยันมาจากอาจารย์อุ้งอุ้งแล้วนะ สอบถามมาโดยตรงเลยนะครับบล็อกการโจมตีได้ทั้งหมดทั้งกายภาพและ art นะครับ ถ้าขึ้น Elite 2 เนี่ย โอกาสจะกลายเป็น 25%นะครับ แล้วก็ถ้าขึ้น Elite 2 Potential 3 มีโอกาสถึง 28%ไม่รับความเสียหายนะครับ เป็นสกิล Talent ที่ทำให้โฮชิเนี่ยอึดมากๆเลยนะครับ สกิลที่ 2 นะครับ ได้มาตอน Elite 2 เมื่อลงสนาม Defender เพิ่มพลังป้องกัน 6%ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้น Elite 2 Potential 6 จะเป็น 8%นะครับ ซึ่งไกลมากเลยนะ เอออย่าฝันเลยตรงนี้นะครับ Elite 2 พอ สกิล Talent ดีทั้งคู่นะครับ แนะนำให้ขึ้น Elite 2 นะฮะ ถึงจะได้ความสามารถพิเศษเนี่ยครบ คือตัวเองก็อึดอยู่แล้วอ่ะ ถ้าขึ้น Elite 2 ได้พลังป้องกันมาอีก 6%นะครับ มาดูสกิลในฐานนะครับ ก็มีสกิลเดียวแหละ แต่ว่าตอน Elite 0 เนี่ย จะฝึกสอนให้กับพวก Defender เร็วขึ้น 30%นะครับ ถ้าขึ้น Elite 2 เนี่ย ก็จะกลายเป็น 60%ก็จบนะครับ
許可を取ってからしてもらおう。
มาดู skill การต่อสู้นะครับ skill แรกก็ธรรมดานิดนึงนะครับ ใช้ SP 44-40 SP ขึ้นตามระยะเวลานะครับ สตาร์ทมาได้ SP 20 เท่ากันหมดนะครับ เป็น skill แบบกดใช้อยู่นาน 26-30 วินาที เพิ่มพลังป้องกัน 65% ที่เลเวล 7 80% ที่ Master 3 เพิ่มพลังโจมตี 30% ที่เลเวล 7 เพิ่มพลังโจมตี 40% ที่ Master 3 นะครับ ก็เป็น buff ที่ได้ทั้งพลังโจมตีและป้องกันนะครับ ก็โอเค แรกๆใช้ skill นี้ไปก่อนก็ได้ค่อนข้างจะโดนเปรียบเทียบเยอะ ถ้าได้ skill 3 มา skill แรกนี่ถือว่าลืมได้เลยนะครับ
怒ってないよ。怒ってないよ。怒ってないよ。
ทีนี้เรามาดู skill ที่2นะครับ เป็น skill passive นะ ก็คือลงสนามไปก็ติดตัวไปตลอดเลยนะ ไม่ต้องกดใช้ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเพิ่มพลังป้องกัน 21% ที่เลเวล 7 นะครับ 30% ที่ Master 3 เมื่อถูกโจมตีเนี่ย ผู้ที่โจมตีมาจะโดนความเสียหายกายภาพนะครับ ตามพลังโจมตีของ Hoshiguma นะ 80% ที่เลเวล 7 100% ที่ Master 3 นะครับ คือใครยิงโฮชิ ใครตีโฮชิสะท้อนกลับไปนะครับ แต่ว่ามันสะท้อนไปด้วยพลังโจมตีของ Hoshiguma ไง พลังตั้งต้นของโฮชิเนี่ยมันมีนิดเดียวนะครับ ก็คือเท่าไหร่ประมาณ 400 100% ก็คือสะท้อนกลับไป 400 เท่าที่พี่ดูเนี่ยน่าจะดูจาก defense ด้วยนะครับ defense ของฝั่งนู้นก็เอามาหักลบกันก็จะเข้านิดเดียว แต่ตัวที่เหมือน defense ไม่เยอะแล้วก็ตีรัวๆเนี่ยเจ็บหนักแน่นอนนะครับ skill นี้ จากที่พี่ลองเนี่ยก็พี่เอาไปยืนให้นักเวทมันยิงเล่นนะครับ โอ้โห ก็เจ็บเหมือนกันนะ นักเวทมันก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะ คือได้ยิงไปยิงมานักเวทตายเองได้เลยนะครับเนี่ยโฮชิเราก็แบบโอ้คันๆ แต่ไม่ใช่อะไรนะ นี่มันด่านต้นๆนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละ แต่หลังๆนี่พี่ว่าโฮชิโดนเวทก็คงจะละลายเหมือนกัน ไม่มี resist นะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ทางเลือกนะครับ พี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะเอาไปยังไงดีนะ อาจจะเป็นด่านที่แบบพวกธนูเยอะๆ หรือพวกนักเวทเยอะๆ ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ
怒ってないよ。怒ってないよ。
มาดู skill ที่ 3 กันดีกว่า อันนี้คือไฮไลท์ของ Hoshiguma เลยนะ ใครๆใช้โฮชิก็ต้องใช้ skill นี้กันแหละนะฮะ skill Soul of Strength นะครับ ใช้ SP 54-50 นะครับ ขึ้นตามระยะเวลา สตาร์ทมาได้ SP 26-30 SP นะครับ เป็น skill แบบกดใช้อยู่นาน 25 วินาทีนะครับ เมื่อกดใช้เนี่ยเพิ่มพลังป้องกัน 60% ที่เลเวล7 90%ที่ Master 3 เพิ่มพลังโจมตี 95% ที่เลเวล7 140%ที่ Master 3 นะครับ และจะโจมตีศัตรูทุกตัวภายในระยะ 1 ช่องด้านหน้าคือตรงบริเวณที่โล่หมุนนะครับ แต่ถ้าตามที่เขาเขียนในเทคนะ ก็คือจะโดนเฉพาะบริเวณด้านหน้า 1 ช่องนะครับ ข้อพิเศษของ skill นี้ก็คือมันโดนทุกตัวนะครับ คือปั่นเป็นเครื่องปั่นเลยนะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเยอะด้วย ถ้าขึ้นถึง Master 3เนี่ยบวกถึง 140% เลยนะครับ ถ้า defense ของศัตรูไม่ได้มากถึงขั้นที่เป็นหลักพันนะ ก็เจ็บอยู่นะครับ แล้วก็เป็นท่าไม้ตายที่ใช้ SP อยู่ในระดับกลางนะ ใช้ SP 50 นะครับ แล้วก็อยู่นาน 25 วินาที ดูๆไปแล้วมันก็เหมือนเป็นสายเลื่อยนะ แต่สายเลื่อยเนี่ยก็คือตามจำนวนที่บล็อกบางทีก็ 3 เป้าบ้าง 2 เป้าบ้างนะครับ คือถึงปัจจุบันเนี่ยสายเลื่อยดีๆ ก็เริ่มมีเยอะแล้วนะครับ มีเบลส มีสเปกเตอร์นะครับ มีโบคารวมโฮชิเข้าไปนี่ก็เป็น 4 ตัวแล้วนะ ทีนี้คือปั่นกันกระจุยกระจายไปหมดอ่ะจริงๆก็เป็นสายที่เล่นสนุกนะครับ โฮชิก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกัน บางทีเราเอา defense ลงไปเนี่ย คือเราไม่ได้กะเพียงแค่จะมาป้องกันอย่างเดียว โฮชิก็มี damage แล้วก็ skill ที่ถือว่าพิเศษ ไม่ใช่ว่าเป็นของแถมนะ อันนี้คือไฮไลท์จริงๆเลยนะ การปั่นเนี่ยเล่นสนุกด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาทำรีวิวโฮชินะครับ เมื่อกี้ก็ลองปรึกษาอาจารย์อุ้งดูนิดหน่อยนะครับ เขาก็บอกว่า Hoshiguma เนี่ย CC ในอนาคตจำเป็นต้องใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าปั้นขึ้น Elite 2 ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลย ตัวนี้พี่ก็ขึ้น Elite 2 โดยไม่ลังเลนะครับ แต่เรื่องของการขึ้น skill ขึ้น Master 3เนี่ย ถ้าจะขึ้น skill ที่ 3 ก็ถือว่า work เหมือนกันนะ มันโจมตีมากขึ้น defense มากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ SP น้อยลงก็อาจจะได้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีถ้าจะขึ้น เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าพี่จะไม่ขาดตกบกพร่องอะไรไปนะครับ แล้วก็น้องๆมีอะไรเสริมก็เชิญได้เลยนะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights นะครับ เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้า ถ้าจะมีเนื้อเรื่องหรืออย่างไรเนี่ย ก็ลองแนะนำพี่มาได้นะ เผื่อมีประเด็นที่น่าสนใจของ Hoshiguma แฝงอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ